สยบข่าวเลิกพระเอกช่องสามควงแฟนสาวหวานไกลถึงเกาหลี ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่ามีคู่รักคนดังคู่หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหองระแหงส่อแววเลิกรา ซึ่งหลังจากที่มีคนปล่อยคำใบ้ออกมา ชาวเน็ตหลายๆคนต่างพุ่งเป้าไปที่คู่ของพระเอกหนุ่มตงตง กฤษกร กับแฟนสาวเบส รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ซึ่งหลังจากนั้นหนุ่มตงตงก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้รักกันดี และเมื่อถูกถามถึงเรื่องความเจ้าชู้ หนุ่มตงตงเผยว่าผมจะบอกทุกคนเสมอนะ ว่าผมเป็นคนเจ้าชู้ ผมยอมรับกับเบส ผมก็ยอมรับมาตั้งแต่ตอนแรกเลย พูดกับแม่เขาด้วยว่าผมเป็นคนเจ้าชู้นะ แต่เวลาที่ผมเจอแล้วผมก็จะรู้ว่าควรทำอะไร และล่าสุด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งคู่ก็ได้สยบข่าวลือเลิกรา โดยการควงการแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงประเทศเกาหลี และได้คล้องกุญแจคู่รักด้วย หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิไม่ไหวบอกไหวค่ะ แฮชแท็กตงตงเบส ใจสวยหล่อมากๆรักที่สุด แฮชแท็กตงตงเบส น่ารักที่สุด คู่นี้ตงตงเบส รักตงตงเบสที่สุด ขอให้รักปัง งานปังทั้งสองคนนะ สามวันแล้วดูตงตงเบส ดูไปยิ้มไป สดชื่น โลกสดใสเมื่อเห็นน้องอยู่คู่กัน น่ารักมาก